สวัสดีครับผม ระหว่างทางไปส่งเฮียเปียวครับ ก็เลยพาเฮียเปียวมาแวะเล่นกับจานออสนะครับ ทีมงานเสียโบด เศรษฐีเจริญทรัพย์นะครับ มาดูจานออสกำลังขุดสระอยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะขุดเป็นรูปอะไรครับ แต่ว่า ตรงนี้มีโมเดล
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีเจ๊คนสวยครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
เจ๊แฟงครับ เจ๊แฟง อ๋อ
กินเขาไปค่ะ
นี่โมเดลเตเนี่ย
อันนี้คือโมเดลค่ะ
เบ้ยเป็นท่านสมัยกว่าทีมงานเราอีกดิ <laughs> อันนี้แมคโครหน่อยขุดครับ แมคโครน้อยครับใครเป็นคุณคุณเนี่ยจานวัดบ่
นอตตี้เสียโบดพากันเล่นปานเด็กหน่อย
โอ้มีหอดขุดถ้อย
เออ
โอ
เล่นเอาเกิบ้ เฮ็ดไปสะตัว
เอาเกือบขุดมาใส่เกือบเดี๋ยว
แมนเอาเกิบมาละเฮ็ด
เกือบเป็นรถอ่ะ
แมน
เอาเกือบเป็นรถดำ
ใช่ค่ะ
ผู้หนึ่งเป็นแมคโครเอาซ่อนขุด
แค่เล่นปานเด็กหน่อยวะ
ขุดใส่รถดำ <laughs> ใส่เกือบแลนมาเท
จะไปส้มเฮียเปียววะจี
โอ้ย
ครับพอดี
โพดโพ่บักโม่บักแตงแล้วพี่น้องเอ
เมื่อวานนี่พากัน้เฮ็ดงาน
ย
ก็ย่านฝนไล่
จังก็ทีมงานซุปเปอร์เน่าอีกครับ
วันนี้พระเจ้าโทรบอกว่าหมอลำงานพ่ออยู่บ้าน
มีการเฮ็ดโมเดลความครับนี่พูดนะ ขุดแล้วแล้วเอาเอาน้ำมาล่องอีกครับพูดนะ
จากสุวรรณพากันจำมา
เอาน้ำมาล่องอีก
มาฮอดแต่ว่า
ตรงนี้เป็นทอด้วยครับเนี่ย
ยกเลิกว่าซั่นอ้าว
เออจะซูนเนาะ
ตรงนี้เป็นหู้ทอ
เอามือไม่เศร้าเขาว่าของ
ทะลุไปหอดกันได้เฮ้ย
เฮ็ดเลยที่คุณนั่น
เยี่ยม
บัดนี้ที่คุณนั่น
จนว่าข้าวใหญ่แล้วเหรอจี
ที่คุณลูกค้ามาเล่นแบบว่าเพิ่มเรื่อยๆนะครับ
<laughs> อืม
ไปเรื่อยๆบ่มีกำหนดคิดออกได้แล้วมันจะจ้างเรื่อย
แล้วทีนี้เราจะย้ายไปอีกไหมคะ
ฮะ
ปัจจุบันต่อไหมทีนี้
บ่
ก็ไปแล้ว
หมดแล้วครับ
ได้ออกมาแล้วดิ
ไปเฮ็ดไซจ้ามือนี่
มื้อนี้หยุดครับ
จอดครับ
จอด พาเฮียเปียวพักผ่อน
พาเพื่อนพักก่อนนี้
อ่า ใส่ล่ะ
ต้องทางเฮียเปี่ยวกัน
ว่าว่ารถอยู่
ไปใส่เบิดล่ะพากันไปใส่เบิดนี่
แต่ว่าจักลงจักโลกับบ่ทันรู้จักครับบ่ทันได้สั่ง
ฮะ
บ่พาจะสั่งเอาเข้าเก่าตัวไปรวนเข้าลงจากโลก
ไปใส่เบิด
ไป ไปก้อยแง่อยู่พะนามา
ฮะ
ก้อยแง่
ก้อยเงี้ย เอาเงี้ยนี่ไปก้อย
ค่ะ
ได้ได้แง่มาแล้ว
ได้แง่มาแล้วค่ะ
โอ้แล้วไปก้อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ
วันนี้เฮียเปียวมาเล่นด้วยนะคะ
้
สวัสดีครับ
สิได้กิน ก้อยแง่แล้วบัดนี้
คนย่าพาเฮียเปียวมา
เดี๋ยวเขาเอา
กับทีมงาน
ปิ้งไก่มา <laughs> สมทบเพิ่นครับมื้อนี้
เจริญทรัพย์ค่ะ
มากิน
เห็นแต่ในช่องกับในเฟซ
เป็นไงงามงามเจ้า
สิมากิน
โอ้ยผู้งามขึ้นในรูปเลยครับผม
บอก <laughs> ยังมายองกันเด้อ
อีหลีอีหลี
ตัวจริงสวยกว่าในรูปนะเดี๋ยว
จะได้เนาะ สาวนุ้ยไม่ได้มา อยากให้เรามาเล่นน้ำแรงอยู่เด้
สาวนุ้ยไม่ได้มาครับวันนี้ บ่ได้ไปหับเรา
ผมก็อยากเห็นเราอยู่แม่งจะปล่อยเสีย
เอาเพราะว่าในเห็นเราเทียบอก
ยังครับ
เอาไอ้นุ้ยบ่ท่านเจอกับเปียวเทียบ
บ่เห็นแต่พี่ตัน
<laughs>
พี่ตันมาทำอะไรวันนี้
วันนี้พี่ตันน่าจะไปวิ่งหินที่ไหนไม่รู้ครับ
น้ำหนักลงสิบโลนะคะเนี่ย
สีเรื่องหมดละ อ้าว เสียงรถก็มิดลงไปนะครับ
ดาราฮอลลีวูด
ว่าว่ามันว่ามันสิบ่พักบ่เซาอ่ะ ก็เมื่อยคือล้าคือเป็นเนี่ย เมื่อยล้าเป็นคือกันวะ
ใช่อยู่ใครเจ้าแสดงหนังฮอลลีวูดแล้วเบิ่แล้วแถวนี้
พักกินข้าวอ่อนจานเอ้ย เอา <laughs> จอดรับโทรศัพท์เดียวกัน ว้ายจอดรับโทรศัพท์ยายแตงแล้ว ว่าหัน มามาจากรอบไปยายแตงมาจากรอบไป
สามรอบแล้วค่ะ
สามรอบแล้ว
ค่ะ
อืมมาเฮ็ดแนวกินสู้กินบ่
มาเล่นนี่นะมา
เจ้
จ้ะ
อืม
ไปเนี่ยไปตอนไปรับเนี่ย เดียว
ก็แมคโครซื้อใหม่นะครับแมคโครมาใหม่
โอ้ย ที่ที่ยี่สิบ เนี่ยเปรียวใหญ่กูเมื่อกี้จานรถว่า ว้าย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 
ว้าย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  เฮ็ดหยังเล่าว้าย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 
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง นั่งบ่ล้มดอก
โอ้ยบ่หลงเลย เขาไม่ได้
แต่ปุงกีสดใสเรายังนั่งเต็มพอดีเนาะ
บอกว่า
รถเล็กต้องทำงานให้รถใหญ่นะครับ
เขาบุงกี้บ่ล้มนี่น้องคนใหญ่ก็บุงกี้
รถไฟร้อยยี่สิบเมตรต่อ
เอ้ย สัว สัว
ไม่เอาไม่เล่นนะไม่เอาไม่เล่นนะอันตรายนะเล่นกับเครื่องจักรนะ
ไอ้หยอกอะไรเลยไอ้อยากไม่อยาก เพราะว่าจานรถลงมาหยอกกันอย่างนี้สูงที่เปรียวอะไรไงเราต้องใส่เครื่องทุนแรก
อืม
แมนครับ มีอาวุธลับ
เออ
พาเฮียเปียวมา แวะครับผมวันนี้จะไป ก่อนจะกลับบ้านนะครับ
ดาราฮอลลีวูด
อืม
ครับวันนี้ วันนี้ผมมา ติดตามครับ มีจดหมายมาจากบ้านใหญ่มาหา
ว้าย
นึกว่ามาสมัครขับแมคโคร ยัง มาสมัครขับแมคโครต้องเปลี่ยนเก๋งใหม่
เขาล้มมาอะไรเนี่ย
น้ำมันน้ำมันในซื้อมาหรือเปล่า
ว่าครับเขาว่าล้มเอาดิ
รุ่นนี้เขาว่าล้มดอกรุ่นนี้
สองร้อยครับ
รุ่นนี้ต้องยกหัวเก่งใส่หัวเก่งสิบล้อ โอ้ตัวซ้ำกันเลยว่ะ ตัวซ้ำกันเลย
อุ้มมึงด้วยอุ้มมึงด้วย <laughs> จับแบกสบายสบาย
ตัวเท่ากันเลย
เบาแต่ลูกพี่
อ่ะคือเบาเลย
จะหนักจังโล
โอ้ยหกสิบห้า
โอ้ยจะไปหาจะพูดกินเขาเกียร์วันนี้
อันยังนี่
เฮ้ยนี่นม
ได้เสียได้ได้แล้วเจ้าอ่ะ
นี่นม
ว้าขนาดจริงยังอายเลยนะ
กำมึงหำนู้นไม่มีวะ วัดกำมึงหำมันนู้นมีวะ
ยังอยู่ใส่บ่
โอ้ย
ตามมาแล้ว
นี่เขาสวนว่าเลย
ฮะ
เขาสวน
สอนข้างไหนเนี่ยนี่
ไป ว่ารับเหนือนะปุ๊บ มิดเลย
เปิดร้านเลย
เวลาบ่ทักบ่โทรบ่ยังเลย
ที่นั่งนั่งรถกับบ้านน้ำกันเหมือนกันไหม
อ่า ไอ้ดอก
ที่เขาเทียงมาไป
ยังไม่ทำวันนี้ไม่กินครับ เราเนี่ย
เจ๊อย่างเรากินน้อยเราเฮงจอยกินจำไหนอยู่จำเขาไหม
<laughs>
ตัวใหญ่ขึ้นจ้าเดีย
แล้วเราว่าขุดสา นี่แม่อยากรู้ว่าผู้ใดเห็นโมเดลสาเนี่ย ฮะ
ตุ้มคุณนายพันไง
โอ้
ตุ้มนายพัน
พากันเอา
ยังวะ
ซ่อนมาขุดแล้วใส่รถดำแล้วก็ใส่ใส่เกือบเป็นรถดำแลนมาเท ใส่เกือบแลนมาเทเฮ็ดคือ
ผม
โอ้แน่นอนอีหลีว่ะ
ก่อนจะขุดต้องทำให้เจ้าของนารู้
ฮะ
นี่แหละแบบ
โอ้จังซี่ติ
บ่ต้องวาดบ่ต้องเขียน
เออ
เขียนให้เพิ่งเลย
เฮ็ดให้เบิ่งเลย
ห้องน้องใน
กระเทียมมันบ่ออกมาคือจังซี่เด้
นี่แบบเขียนไว้ว่ามังกรที่ออกมาก็เขียนเป็นน้ำมัน
เสียเลยเป็นแมวคือว่า
เอาลมในไปของแม่น่ะนะ
เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
ก็
ออกแล้ว
เอาออกจากเทือ ตำจากเทือจักมันสิออกกัน
สองมาได้ครับ ไฟ
ไหนลงมาเบิ่งไฟถ่ายไปไฟถ่ายไป
มันก็อยู่ซื้อกลางว่าดีคือบ้านเหรอ
ว่าที่แรกผมหักออกได้ว่ามันผิดวันนี้รถก็เลยดับเรื่องคุ้มสตาร์ทเรื่องลืมดึงโชคมา วันนี้จักยังมันยังกันปล่อยเลยเหรอยังนั่งเพิ่ง
ลำเลย
ใครใครใหม่บ่แม่นใหม่ตาย
มันไม่แหงนี่มันหักเลย
ตายเลยตายคือใหม่เลยล่ะ หักครึ่งหมดแล้ว
ปาดสิแบกอีหลีวะ จานนอดสิล่องแบกเบิ่งบ่ ปาดแบกได้ก็เงินเลย
โอ้ยมันจะยัดจากข้างล่างแล้วขึ้นน่ะ
มันมีพวกอื่นครับ เดี๋ยวนึงคือว่าง ไปล่มที่นึง มันเย็นไม่เห็นเดี่ยว ก็เลยบอกว่า ว่ามึงใส่เลยครับ กลับคนเดิม
เอาฮะใช่นอนอยู่แล้วคือนี่ลุกขึ้นอีกไหววะ
ไหวครับ ต้องรอจังหวะ ก่อนที่ลูกเขาต้องอ่านอวยหาเหลี่ยมหาทิศทางก่อนนะครับ
ขันลมยังซี่กับผมแล้วข้ามไปหากูใหม่หมดเลย
<laughs>
กันมีไม้อยู่ใกล้ๆก็ได้ไม้ค้ำมาดิ
กิ้งเอาเหรอ
ทำได้ปะ
ทำได้
ค้ำขางหนึ่งมือยันขางหนึ่ง
ว่า จริงคือเอา คนในขึ้นก้อน
เอาคุณก่อน
แม่น มันค่อยๆค่อยๆโยกโตขึ้นข้างหลัง
เสียโบ๊ทว่าจะ แลกกับปุ้งกี้สดใสครับนี่
หากระดูกไว้เห็น
ผมว่าจะแลกไป
ใช้
เอาไป ทำเป็นปีกนะครับ ไปเสริมปีกข้างนะครับแล้วเอาแล้วซื้ออันใหม่มา ใช้ครับผม ตอนนี้แลกกันกับสดใสมันจะคือไหมพี่น้องเนี่ย ไว้แต่เสริมปีกไว้แต่ใส่ย่ำ น่าจะไซส์เดียวกันนะ พวกสลักเนี่ย นี่มันหูทอกันปะวะ
แล้วตอนนี้ก็พ่อ